โอ้ผม ตัวใหญ่มากแล้วแต่ผมติดไม่ ผมติดช่วยด้วย บอกไม่ได้แล้ว นี่ตัวผมหมดเลย โอ้ติดนะ เฮ้ยโอ๊ย ไม่ผมติดอยู่ในนี้แล้ว ผมต้องวนไปตัวเอง เพื่อไม่ให้โดนใคร มากที่สุดอย่างตัวเล็ก พวกนี้ มันโดนแล้วตายเลย มันช่างโดนแล้วเจ็บใจมากๆเฮ้ยออกได้แล้ววู้ท่านผู้ชม แต่มันช่องแคบมะละกา ไม่นะ โอ้ my god ฉันก็ติดอยู่ในนี้ ไม่นะ ฉัน อยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว ท่านผู้ชมครับช่วยผมด้วย โอ้ my god ไอ้เจ้ามาเหล็กท่านผู้ชมผมดูจน ดูคูณ5มาก่อน ดูสปีด โอเคไอ้ตัวนี้ถอยไป ท่านผู้ชมอยากให้ตัวนี้ถอยไป ไปยังไง ไปแล้วผมเนี่ย อุ้ย ตัวเล็กอะครับ ท่านผู้ชมตัวเล็กอะ ผมก็ออกไม่ได้อะ ท่านผู้ชมช่วยผมด้วยเอาออกได้แล้ว กำลังไป อย่างห่วงอย่างห่าง
ไอ้ตัวเดียวมันจะตัวอันเนี่ย
ไอ้จุดตัวไอ้เอาตกด้านล่างเหรอ
อ๋อตกด้านล่างเหรอเก็บเลย
อาชีพ
ตกด้านล่างเก็บเลยลูก โทรศัพท์เล่นโทรศัพท์นะ
สวัสดีครับ
อยู่ข้างล่างนะ
ในห้องนะ
อยู่ข้างล่างเก็บเลย
แล้วมันอยู่ไหนนะ
แตกนะแตกนะ
อยู่ข้างล่างนะ ข้างล่าง ข้างล่างนะ
ไหน
ตุ้ยเล่นโทรศัพท์ดูที่นอนตุ้ย
ฮะ
เล่นโทรศัพท์นะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวมา เอาอีกไหม
เด็กหนึ่งช่วยพี่ช่วย
ไม่ดี
ไอ้มันไม่ดี
อย่ามูตรงนู้นตรงนู้น เฮ้ยใจเย็นใจเย็น100ตอนนี้ก็ยังแขนผมไม่อยู่นะ ตรงนี้ไปไม่ได้ ตรงนี้ไปได้ตรงนี้ไปได้ โอ้ได้ออกแล้วท่านผู้ชม โอ้ยตัวทหาร นี่ ท่านผู้ชมยังไงผม อยู่ในนี้ไม่อยากอยู่ในนี้แล้ว เบื่อแล้วท่านผู้ชม โอ้โหชื่อยั่งยาวเพื่อน ไปเปลี่ยนชื่อใหม่นะ เงียบเรียบร้อย ของใครวะน่ะ กูนี่วะ นี่ โอ้ท่านผู้ชมผมแตกดิ My God Oh my God Oh my God เฮ้ยออกได้ใช่ไหม สวยเย้ ว้าย ผมจะติดอยู่ไหม อยู่ที่88ตอนนี้ได้100,000แล้วผมได้100,000แตกกินเดี๋ยวครับรออะไรท่านผู้ชมกินเดี๋ยวครับรออะไรเฮ้ยผมกินได้แค่นี้ ว้าย เดือดมาก บอกเลยเดือดมาก เอ้ยจี๊บ เอ้ยจี๊บโอ้ my god ท่านผู้ชมผมเกือบแตกแล้ว โอ้ my god ก็ออกจากหางมันได้ว้ายไอ้ตำรวจ ไอ้พลทหารจะสู้เหรอ มาสู้กันดีกว่าไปละ ถอย โอ้ยตัวยาวเหมือนกันนะนี่อุ้ย ตัวยาวแต่ไม่ใหญ่ ไปละไปละลาก่อน โอ้เจ็บเจ็บเจ็บโอ้ ไม่โอ้ my god มันขังผมไว้อะ โอ้ my god มันขังพวกเราไว้อะ ไงดีวะท่านผู้ชม ช่วยผมหน่อย โอ้ยตัวเล็กตัวเล็กใจเย็นใจเย็น ดิอุ้ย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 ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ดีครับรออะไรอุ้ยอุ้ย200,000อะครับที่72ท่านผู้ชมดูนี่73โอ้72อุ้ยอุ้ยแตกแตกแตก แตกหนึ่งสวยพี่สวย แตกหนึ่งเอ้าไอ้โป เฮ้ย โอ้ โอ้ my god โอ้พระเจ้าจอร์จ พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก โอ้ my god ยำยำอร่อยอร่อย ช่วยผมด้วยท่านผู้ชมเฮ้ยอู้ว้าย อย่าพึ่ง โลภมากไม่ดีนะครับท่านผู้ชม เหมือนผมอะเมื่อกี้ ตามโอ้เอ้ยมันจะล้อมมันจะล้อม อย่าล้อมอย่าล้อม เฮ้ยทำไมมีแต่คนมันล้อมผมอะเขาอยากกินผมเหรอ มีคนตั้งเยอะให้กินไม่กินมากินผมโอ้ เขาชั่วร้ายมากเลยท่านผู้ชม โอ้ย ท่านผู้ชมช่วยผมด้วย ไม่ ผมจะตายหรือไม่ ในกี่ไม่วินาทีเฮ้ยแตกแตก แตก จืบแตกแตก ไม่แตก ไม่มีใครแตกเลย เพราะว่าเขาเล่นเก่งไง ใช่ไหมล่ะเพื่อน ใช่แล้วน็อตตัวเหลือง สวัสดีอุ้ยคูณห้า อู้ด้านหลัง อู้ ไปดิครับหลบ อี ท่านผู้ชมเฮ้ยอุตส่าห์ได้คูณห้าแล้วท่านผู้ชม โอ้ มันมาแย่งกันหมดเลยอะ ตัวนี้จะชนปะ ไม่ชนเลยอ้อ แต่ละตัวนี้โหดเหมือนกันหมดเลย ผมไม่รู้จะว่าอย่างไรแหละ ดูโหดมากมาขังผมเนี่ย ผมก็ติดอยู่ในเนี้ย ติดอยู่ในเนี้ยแหละ ครับท่านผู้ชมผมได้ เท่าไหร่แล้วอ่ะท่านผู้ชม แตก แตกเถอะขอ แตก โอ้ เดี๋ยวมาดูนะ ได้300,000แล้วนะ เนี่ยผมก็โหดเกินอะ แต่ก็ระวังแตกอุ้ยมีช่องว้ายเอ้ยเกือบตายครับท่านผู้ชม โอ้ my god เกือบตาย โอ้ท่านผู้ชมครับ อยู่ไม่ได้แล้วที่นี่โอ้ท่านผู้ชมดูสิ โอ้ ไม่ไหวแล้วผม โอ้โห เขาอยากกินเนื้อผมหรือเปล่า อ๋อ อุ้ย ฝั่งนู้นแตก ไม่อย่าหมดเถอะโอ้หมดเลย โอ้แตกแตกแตกไอเหลืองแตกไอเหลืองแตก ว้าว ท่านผู้ชม โอ้กินดิครับรออะไร รออะไรล่ะ กินดิครับ โอ้โห ยังอิ่มเลยท่านผู้ชม ดู ได้300,000เอา ตัวเล็ก ตัวเล็กหวัดดี โอ้ ไอ ดีนะดีนะ เฮ้ยผมออกได้แล้ว โอ้ยยังออกไม่ได้ ผมจะทำไงดีท่านผู้ชม อุ้ยเกือบชนตัวเล็กท่านผู้ชม โอ้ my god โอ้ผมโดนพวกมันฝนละ โอ้ my god จิ๊บ กินนิดนึงตาย ตัวนี้โอ้ยไม่ตายเฮ้ยโปอึดเกิน ท่านผู้ชมเอาใจช่วยผมด้วย ดูสิ ตอนนี้ผมออกไม่ได้เลย เฮ้ยโอ้ย ไอ้เกือบตายท่านผู้ชมโอ้ my god แตกแตกอ่ะ ไม่ โฆษณามาทำไมโอ้เพื่อน โอ้ my god โอ้ สำหรับวันนี้ จบเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมกด แชร์กดไลค์กด Subscribe และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ